วันนี้พามาเที่ยวสวนดอกไม้ครับ อ่า เดือนพฤศจิกายนนะครับ เริ่มเข้าหน้าหนาว อ่า เด็กสามสิบ ผู้ใหญ่ห้าสิบนะครับ มีก้าต้นไม้ด้วย ดอกมาการเร็ตนะครับ ต้นดอกมาการเร็ตมีขายด้วย ก็มีอาหารพื้นเมือง ผลไม้พื้นเมือง อ่า ข้าวหลาม ข้าวหลาม ข้าวโพดปิ้ง หมูย่างอันนี้อะไรนะ อะโวคาโด อ่า อะไรนั่นน่ะ ไอโบฮิมะ อ่า ก็ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านได้ มีน้ำส้มคั้น น้ำส้มคั้นแท้นะ เปรี้ยวนิดนึง แต่อร่อย เพราะ เพราะเขาคั้นเอง อันนี้มีไวน์ด้วย แล้วก็ มีความสวยให้ดูด้วย เห็นท้องฟ้าไหม <laughs> มันครึ้มอีกแล้วทำไมผมมาเที่ยวสวนดอกไม้ผมต้องเจออากาศอย่างนี้ตลอด อย่างที่บอก ถ้าข้างล่างต่ำ ข้างบนสูง เวลาถ่ายรูปสวย แต่ว่าเห็นเมฆไหม อุปสรรคผมอีกแล้ว ทางเดินดีนะครับ ทางเดินดี ที่จอดรถสะดวกสบายพอสมควร อ่า ที่นี่มีอะไร สวนดอกไม้มาร์กาเร็ตนะครับ อันนี้คือสวนดอกไม้มาร์กาเร็ตมีหอดีดูเขาเรียกอะไร ใกล้ชิดกับท้องฟ้า อ่า แล้วก็มีพ็อปจัดให้ถ่ายรูป มีสวนส้มในราคาเดียว คือได้ทั้งสองอย่างเลย ทั้งสวนดอกไม้และสวนส้ม อันนี้ก็ยังไม่ออกดอกนะครับ กำลังเริ่มปลูก เดือนพฤศจิกายนนะครับ วันนี้วันที่สองพฤศจิกายนนะครับ คลิปผมจะลงวันไหนเดี๋ยวค่อยดูกัน เพราะช่วงนี้คลิปผมลงบ่อยมาก อาจจะเว้นช่วงนิดนึง โซนนี้ โซนนี้เป็นโซนการเกษตรนะครับ แล้วก็แถวนี้มีสวนดอกไม้มีแปลงดอกไม้ที่ทำลักษณะเดียวกันก็คือทำสวนดอกไม้ เก็บบัตรเข้าเข้าชมแล้วก็แบบเข้าไปถ่ายรูปอ่ะนะข้างหน้านู้นก็มีนะครับ สวนดอกไม้ แล้วก็ซ้ายมือที่เราผ่านมาก็มีนะครับ อ่า แถวนี้น่าจะอย่างน้อยๆก็สิบสวนนะผมว่านะที่ที่ทำลักษณะเดียวกันก็คือ มีดอกไม้ แล้วก็มีส้มนะครับ อ่าถ้าถ่ายมุมนี้ค่อยชั่วหน่อย เมื่อกี้ท้องฟ้ามืดไปหน่อย สวยไหมดูดิ อ่ะไหนๆมาละจุดแรกเลยก่อนที่เราจะเดินไปที่อื่น ผมผมเห็นเขาจัดพ็อปให้ไว้ให้ถ่ายรูปแสดงว่า จุดนี้ตำแหน่งนี้มันต้องสวยดิ เนี่ยครับประมาณนี้เลย เสียดายก้อนเมฆฝนมาบดบังซะละ อ่าสวยไหม สีเขาว่าดูดิ อันนี้สีม่วงนะครับ แล้วก็อันนี้สีชมพู ถึงฤดูหนาวนี้นะครับ มีถึงฤดูหนาวนี้นะครับ อีกหลายเดือนนะเนี่ยเดือนนี้เดือนสิบเอ็ด อีกสามเดือนสบายมาก กว่านี้จะออกดอกกว่าโซนนี้จะขึ้นมาอีก ป้างฮาวา อ่าป้างฮาวาตัวนี้ คำว่าป้างนี่เป็นภาษามงนะครับที่แปลว่าดอกไม้ ฮาวาฮอนฮูก วอแหวนสระอาฮาวา อ่าแปลว่า ดอกไม้เหมือนกันครับเป็นภาษาเกาหลีนะครับ ผมผมถามเขานะผมถามเจ้าของสวนเขาบอกเป็นภาษาเกาหลี เป็นสวนที่ผมบอกว่าผมออกเสียงยากมาก สวนสวยดีนะเดี๋ยว อืมผมต้องพยายามถ่ายมาโซนนี้ครับเพราะว่าแสงมันสวย ถ้าแดดออกสักหน่อยนี่น่าจะดีน่าจะได้ทุกโซน ลมเย็นดี ลมหนาวลมหนาว อากาศดี อ่า สวนส้มอยู่โซนนี้นะครับไปดูสวนส้มกันไป นี่ครับต้นส้ม อ้าวเรามาผิดทาง ไม่เป็นไร ทางนี้ก็ยังมาได้ อ้าวนี่เลย <laughs> ให้ดูให้ดูทางขวามือ สวนดอกเก๊กฮวยนะครับ สวนนู้นผมไปมาแล้วสวนดอกเก๊กฮวย อลาอลามมาก อลังการมาก สวนนี้กำลังออกยังยังไม่เต็มที่เนาะดอกยังบานไม่เต็มที่ใกล้ๆกัน อ่า บ้านแม่ขีนะครับอยู่หลังดอยม่อนแจ่มนะครับ นะครับม่อนแจ่มอยู่ด้านหลังนั่นนะครับ และนี่ก็คือสวนส้ม เขาทำทางเดินให้เลยนะสวนส้ม สวนส้มเดินโซนไหนดีอ่ะไปะโซนไหนก็เดินได้ ก็ อย่าไปเก็บของเขาเลย ถ้าอยากกินก็ เขามีขายอยู่ตรงตรงทางเข้านะครับ อ๋อมุมนี้ถ่ายรูปสวย โอ้ดกมากเลยส้ม เป็นโซนการเกษตรนะครับอ่ะลองดูลองดูหน่อย จะเป็นป่ากระหล่ำข้างหน้าเรานู่นนะครับเป็นป่ากระหล่ำเป็นสวนกระหล่ำเป็นสวนส้ม แล้วก็ เห็นโดมได้ไหมครับโดมเกี่ยวกับที่เขาทำเกษตรกันนะครับ ปลูกผักพริกหวานประมาณนั้นนะครับ ที่นี่บรรยากาศดี ส้มเยอะเลยนะเนี่ย มีทางเดินลงไปอีก ส้มมีหลายขนาดบาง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 ลูกก็ยังเล็กบางลูกก็ใหญ่แก่แล้วก็มี อ้าวอีกแล้วฝนลงเม็ดอีกแล้ว <laughs> เมื่อไหร่จะหมดฝน แถวนี้ลูกใหญ่หน่อยส้ม อ่ามีหลายสวนนะครับโซนนี้เป็นสิบสวนนะผมว่า อยู่หลังดอยม่อนแจ่มนะครับม่อนแจ่มอยู่ทางซ้ายมือนั่นนะครับบ้านหนองหอยใหม่ ส้มเยอะเลย ก็ ดูแต่ส้มมันก็เบื่อใช่ไหมไปไปดูจุดที่เขา ถ่ายรูปดีกว่า โอ้โหดกมาก นี่เลย สวย ก็ มุมแถวๆนี้เหมาะกับการถ่ายรูปมากเลยนะ แต่ส้มก็ดกมาก อ่าเดินลงไปข้างล่างได้เลยเห็นปะเดินไปในสวนส้มได้เลย ก็มีร่มให้เช่านะครับเป็นพ็อปในการถ่ายรูป ก็ สร้างขึ้นมาทำขึ้นมาเพื่อให้ถ่ายรูปเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีที่พักนะครับผมถามแล้วมีจุดกางเต็นท์ไหมมีที่พักไหมที่นี่ตอนนี้ยังนะครับ ก็อยู่กลางสวนส้มเลยโซนนี้ ก็ เนี่ยครับสาวๆเขาก็จะลงไปถ่ายรูปกับส้ม ในสวนเลย โอเค ก็น่าจะเบื่อสวนส้มแล้วมั้งเดี๋ยวพาขึ้นไปดู หอคอย หอคอยที่ชื่อว่าอะไรนะ ดีดูอะไรอะไรสักอย่างเนี่ยมาดูกัน ที่ว่า แปล เป็นภาษาภาคกลางคือ ใกล้ชิดกับ ท้องฟ้า ทางเดินเขาก็แน่นหนาดีนะครับ ไป เดินขึ้นไปหอคอยนู่น เดินขึ้นมาก็หอบดีนะเนี่ย ใช้ได้ออกกำลังดี โอ้ สีสันสดใส หอตีดูนะครับ ตีดู ที่แปลว่า ใกล้ชิดท้องฟ้า ก็ทำขึ้นมาจากไม้ไผ่นะครับ ถือว่าแน่นหนานะเดินขึ้นมาเนี่ย ประมาณนี้เลย นั่นนะครับด้านบนนั่นคือ อ่าหมู่บ้าน น่าจะ อะไรเหนือๆสักอย่างนะ ม่อนเหนือน่าจะม่อนเหนือ ซึ่งอยู่ติดกับโซนของม่อนแจ่ม เมื่อกี้ที่เราลงไปนะครับข้างล่าง โซนที่เราลงไปข้างล่างเมื่อกี้นะครับ สวนส้ม แล้วก็ อันนี้ดอกมาการเร็ตส่วนสีม่วงๆอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าดอกอะไร อ่า คล้ายๆกะเพราอ่ะ ดูเหมือนกับจะเป็นดอก ลาเวนเดอร์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอ้ย เดินมาจากข้างล่างหอบเลย นู่นนะครับ ที่ท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะครับแถวนี้ โอ้ เสียดายอยู่โซนนี้มองไม่ค่อยเห็น อ่าสวนดอกไม้ มันอยู่โซนเดียวกับบันไดพอดีเลย อ่าบ้านหมู่บ้านแม่ขินะครับ หมู่บ้านแม่ขิ ติดกับหมู่บ้านปางไฮนะครับ ปางไฮม่อนแจ่มนะครับ ปางไฮแม่แรม ไม่ใช่ปางไฮ อ่าแม่ออนนะครับ คนละปางไฮกันนะครับ สวนส้มดูสวนส้ม อาชีพหลักของชาวบ้าน ขึ้นมาบนนี้ลมเย็นดีนะครับ ผมเห็นไกลๆนู่นนะไม่แน่ใจว่าจะเป็น อำเภอแม่ริมหรือเปล่านะครับ ไกลๆนู่นเลยอ่ะ ก็ที่ผมบอกครับ ระหว่างทางที่เราผ่านมา ก็จะผ่านสวนส้ม อยู่สวนหนึ่งสวนส้มของฉันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่อะไรอะสวนดอกไม้ยอดดอยนะครับ ไม่มั่นใจเรื่องชื่อนะ ก็โซนนี้เยอะเลย โซนนี้เยอะเลยนะครับสำหรับที่ท่องเที่ยว นี่นี่นี่สวยไหมดู โอเค อีกหนึ่งที่นะครับ อีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ท่องเที่ยว แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ก็ถือว่าเดินสะดวกนะครับ เดินเที่ยวสะดวกดี ค่อนข้างแน่นหนานะครับสำหรับทางเดิน ถึง ฝนจะตกก็ไม่แฉะนะครับ เดินบนไม้ไผ่นะครับ เดินบนทางเดินที่เขาทำไว้ให้นะครับ มุมสูงน่าจะสวยนะเนี่ย
พี่อันนี้สวยมากมากมากแบบดูแพงดอกอันเนี้ย เมื่อกี้ไปทำไม
เป็นอีกหนึ่งสวนดอกไม้นะครับ ที่ ที่ผมบอกว่าสวยอะ <laughs> การันตีความสวยเลย ถือว่า อ่า คุ้มค่าสำหรับการมาถ่ายรูปนะครับ ในกรณีที่ อ่า จัดพ็อป มาเต็มๆกันแบบนี้นะครับนะครับ อย่างน้อยๆคนหนึ่งก็ต้องสักสองชุดนะครับ เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเลย แบบนี้คุ้มครับ ผมว่าอีกสักเดือนสองเดือนนี้สบายเลยนะครับสำหรับดอก
เสร็จแล้วเหรอครับ
เรียบร้อยครับ ดูสีดิ สวยไหม สุดยอดละ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ช่องนี้ ที่เที่ยวนี่ มีมาเรื่อยๆครับ แต่ละที่สวยๆ กดติดตามไว้เลยครับ